Angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're
สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็มาเล่นกันอีกแล้วครับสำหรับเกม Don't Starve ครับก็อัพกันรัวๆเลยครับไหนๆก็ได้ของแท้มาครับ ก็เลยต้อง <laughs> เล่นกันรัวๆสักหน่อยครับโอเคครับเราก็มา continue จาก part ที่แล้วนั่นเองครับ คือเราไปถึงตรงไหนกันแล้ววะผมก็ลืมนะครับ ว่าแต่ <laughs> ช่วงนี้มันหน้าร้อนเนี่ยมันอากาศมันก็โคตรร้อนจริงเลยนะครับ แบบมันแทบจะอยู่ไม่ได้เลยครับตอนนี้ครับแต่ว่า <laughs> ลมอะไรนี่แทบไม่มีให้เห็น คุณผู้ชมท่านใดที่ <laughs> บ้านร้อนนะครับ ช่วงนี้ก็ ประเทศไทยครับกำลังมีปัญหาอย่างใหญ่หลวงครับ คือการที่ประเทศไม่มีไฟฟ้าใช้นั่นเองครับ <laughs> ตอนนี้ เหลือ 13 HP ทำไงดีวะ เอาเป็นว่าคือตอนนี้เราต้องไปหารังคุณวัวก่อนครับ คุณวัวนี่ <laughs> คุณวัวมันช่างหายากจริงๆเลย วัวแม่งอยู่ตรงไหนวะเนี่ย สรุปคือผมนี่ไม่เจอเลยครับว่าวัวเนี่ยมันอยู่ตรงไหนของโลก <laughs> มันอยู่ส่วนไหนของโลกวะเนี่ย อันนะ ขับเป็นกาแลนดีปะไม่เอาดีกว่า ไม่เป็นไรครับ นะครับ โยนกัน ต้องโยนทุกอย่างที่ขวางหน้าออกไปให้พ้นครับ ไม่งั้นมันจะอยู่ไม่ได้เลยครับ ถ้าคุณ <laughs> ถ้ามัวแต่มาแบบงกอะไรอย่างเงี้ย เอาไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ชิบหายพอดีครับไม่ต้องเก็บของอะไรละ สำหรับตอนนี้ก็เป็น <laughs> เวลาที่ ช่วงกำลังนอนกลางวันพอดีครับผมก็นี่จะหลับอยู่แล้วครับ แต่ว่า รู้สึกมันตังหงิดตังหงิดยังไงไม่รู้ครับ ก็เลยอยากเล่นเกมนี้ให้มันแบบบรรลุขึ้นมาอะไรอย่างงี้ ก็เลยอยากจะ cast ให้มันนานๆหน่อยครับในเมื่อเราได้เกมฟรีจากคุณ กสิจนพี่ไม้ก็คือเพื่อนผมนั่นเองครับ คือซึ่งบ้านเขาอยู่อเมริกาครับ ก็เลย <laughs> ซื้อพวกเกมนี้ได้ถูกครับ เพราะว่าค่าเงินมันถูกนั่นเองครับ ไม่เหมือนบ้านเราครับ ซึ่งมันจะห่างกันพอสมควรนั่นเองครับ อย่างเช่นเกมบ้านเขาใช่ไหมครับ40 เหรียญหรือ 15 เหรียญอย่างเงี้ยก็คือ 15 เหรียญก็ประมาณ450 บาทใช่ไหมครับ ถูกต้องไหมครับ 15คูณ3ก็45สำหรับบ้านเรานี่ <laughs> 450 นี่แม่งขี้แตกเลยทีเดียวครับ แต่สำหรับบ้านเขานี้ 450 บาทนี้เพิ่งได้แค่น้ำขวดเดียวเองครับ น้ำเป๊ปซี่ธรรมดาครับ <laughs> เขาก็เลยมาบอกผมว่า เป็นอย่างงู้นอย่างนี้ แต่ผมก็ขอบคุณเขานะครับว่าก็สนุกดีครับประสบการณ์การไปเที่ยวต่างประเทศนะครับสำหรับใครที่เคยไปเที่ยวต่างประเทศมาเรียบร้อยแล้วก็นะครับ <laughs> มึงวิ่งไปไหนมาเนี่ย <laughs> ชิบหาย ช่างหัวมันครับ เฮ้ยลืมเอาดอกไม้ให้หมูอีกเฮ้ยขี้ลืมจริงเอามาวางเรียงเอามาวางเป็นแถวตอนเรียงหนึ่งเนี่ยครับ ยิ่งมีระเบียบวินัยยิ่งกว่าทหารอีก ไง นี่แล้วก็มีอะไรบ้างเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยไม่ทันอยู่เรื่อยเลย <laughs> ว่าจะเอามุมแมลงไปปาหัวพวกนกโง่พวกเนี้ยครับ เจอละ นะ ก็ใช่ ดีที่ไม่โดนหน้าเต็มๆนี่โดนหน้านี่เงิบกลับเลยเนี่ยเลิกเล่น ใช่ลืมเบยครับ ว่า ถ้าโดนมุมแมลงเนี่ย <laughs> ถึงตายกันเลยทีเดียว แต่หมกหมูเรานี่ทำไงวะลืมนะครับ ช่างหัวหมูมัน โอเคครับ นะ เฮ้ยรอยตีนไอ้ยะ ไปทางนี้ครับ ไปทางนี้ ว่าแต่ผีเสื้อนี่มันรู้สึกว่ามันน้อยลงไงไม่รู้วะ เฮ้ย ผมได้ยินเสียงผึ้งครับ ไม่ มันบินชิวจังเลย วันนี้มา ขอสักตัวหนึ่งขอสักตัวอุ้ย เหนื่อย แคสไปจะหลับไป คนดูจะเครียดเอาหน่อยครับคุณผู้ชมอย่าเครียดผมนะเพราะว่าตอนนี้ก็ เป็นผม ปกตินี่จะนอนกลางวันแล้ว ขอกฟรีครับเป็นเด็กไม่ดีนอนกลางวัน <laughs> มันเกี่ยวอะไรกับเด็กไม่ดีวะ มันไม่น่าเกี่ยวนะครับ เดี๋ยวนะตอนนี้เราต้อง เอ้า มัวแต่ปรับมุมกล้อง ไม่ทัน ช่างหัวมันเนี่ย อะไรแวะ แม่งมืดอีกแก มืดไวชิบหายเลย เกมนี้มันชักอยู่ยากเลยครับ ว่าแต่รอยเท้าช้างนี่มันบอกมาทางนี้ไม่ใช่เหรอมันก็น่าจะอยู่แถวนี้เลยครับถูกไหมครับ โอ้โห มึงอย่าบอกนะว่ามีไปตรงนู้นอีก เงี้ยว ทำไมได้ยินเสียงผึ้งวะ หรือว่าไอ้ผึ้งตัว มันโดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเลแน่ๆเลยครับ อะไรโดน เราเผารังผึ้งใน part ที่แล้วแบบก็เลยไม่มีที่อยู่อาศัยแบบน่าสงสารผึ้งจริงเลย ว่าจะทำไงให้แบบมีพวกนี้เพิ่มอู้ เย็ดเด้3ลัง โชคดีเลยครับ <laughs> โชคดีเลยครับ ดีแล้วที่มาตรงนี้ว่าแต่โอ้โหสิ5นี่แม่ง ดงผึ้ง ว่าแต่ <laughs> ไม่เอาดีกว่าครับแต่ว่าเพิ่งต่อยตายขึ้นมานี่จะยุ่งเอาไม่เป็นไรครับถือว่าตอนนี้เราอ่อยให้มันครับ <laughs> เก็บไปตอนนี้ก็ไม่มี ขอหน่อยเถอะ นะ ได้เนื้อได้เนื้อโอเคดรอป ก็ใช้ได้อยู่ เดี๋ยวนะ ต้องทำ อย่างลงมา นะ เนี่ย แอบ ก็ใช้ได้อยู่แบบ ก็ถือว่าเราก็ได้กินเนื้อนกฟรีครับมือนี้ครับ ยังจะลงมาอีก โอเค ป่าแม่งจนหมดอ้าว หมดพลังงานแล้วอะไรวะ ซวยเบย แดกกัน งับ โอ้ยเฮียแม่งของเต็มอีกอ่ะ ไง กินอีท อีทวงไฟ อ่ะอาจจะ มัมโหตอนนี้ก็เพิ่มเลือดขึ้นมาเยอะพอสมควรเลยครับ โหได้ตั้ง8แต้ม8หน่วยสุดยอด สุดยอดไปเลยที่รัก ตอนนี้เราก็เจอ <laughs> รังผึ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าแต่เราจะเจออีกรังหนึ่งแล้ว ใช่ป่ะจริง <laughs> อู้ คือมันจะเยอะ1 2 3 4 5 6 6 7 8ซะมึงอ่ะ ไม่ใช่ ก็ใช้ได้อยู่ครับ ว่าแต่ว่า ต้นเบอร์รี่นี่มัน เดี๋ยวกัน <laughs> อย่าเพิ่งพูดครับตอนนี้พูดมาเนี่ย ตายขึ้นมาเลยยุ่งเลย ไม่มีใครช่วยเลยครับ โลกนี้มันอยู่ยากจริงครับ วี เฮ้ยไม่ใช่จะขุดสักหน่อยจะขุดสักหน่อย มันน่าจะแบบเก็บหินมาปาหัวนกเลย <laughs> เก็บหินมาปาหัวนกอะไรอย่างเงี้ยน่าจะทำได้นะครับแม่งเกมยังไม่ค่อยแฟนตาซีเท่าไหร่ อะไรแว้งขึ้นมาวะ หมวกนี่แน่ๆเลย ช่างหัว ช่าง อ้าว จะกดจับผีเสื้อจะกดจับผีเสื้อ แต่คุณผู้ชมแบบผมเข้าไปดูในเพจ Don't Starve ครับว่าเล่นยังไงให้เกิน10วันนี่ครับผมเล่นเกิน10วันเลย <laughs> ไม่เห็นต้องไปบู๊อะไรกับปีศาจเลยมากเลยครับ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าผมเล่นแบบไม่ค่อยท้าทายเลยกับพวกทูตผีปีศาจอะไรมากมั้งมันก็เลยผมก็เลยเล่นได้ง่ายขึ้นครับแบบคนที่แบบชอบท้าทายกับ วิญญาณอะไรอย่างนี้ คุณผู้ชมครับที่ชอบล่าท้าผีทุย ทำเสียงแบบนี้ดีกว่าครับเดี๋ยวดัดมากเดี๋ยวผมจะเป็นหวัดเอา แค่ตอนนี้แม่งก็เป็นอยู่แล้ว โอ้เจอรังผึ้งอีกแล้ว วี ว่าแต่ทำไมรังผึ้งมันจะเยอะ <laughs> มึงจะ เยอะเอาโล่เยอะเอาโล่นี่ อีตอนกูหาเนี่ยหาไม่เจอเลย ไอตอน ไอตอนเจอ ไอตอนเจอเนี่ยแม่งมาเป็นดง เอ๊ะ เดี๋ยวกันนะ คือตอนนี้เราขาดในเรื่องของ ไอ้นั่นนะครับ โอ้โห นี่มึงทั้งแผนที่เลยนะ ผมขาดในเรื่องของไอ้แมงมุมครับ ใยแมงมุม เพราะว่ามันรู้สึกมัน drop ยากมากเบยผมก็เลยแบบไม่ได้ทันทีเลยมันอยู่ไม่ได้เลยครับ อ้าว อ้าว ต้องงี้ อึบ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ก็ใช้ได้อยู่หมดเอ้าเดี๋ยว เมื่อกี้มันเหลือ 10% ทำไมขุดไอ้ทำไมจับผีเสื้อไปมันก็ยังเหลือ 10% วะ สงสัยจะเป็นบั๊กของเกมนี้ครับผม บั๊กของแพทนี้ ก็เป็น เอ๊ะเดี๋ยวลองดู หน่อยสิจริงๆด้วยครับโอ้ เกม <laughs> แผนการร้าย จับผีเสื้อได้ไม่จำกัดกูเจแล้วมึงบั๊กของแพทนี้มึงเสร็จกูละ จับผีเสื้อได้เรื่อยๆจับผีเสื้อได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมาเรียงเรียงเอาหัวพาดเตียงเอาขาพาดบ่า นะครับ เอ้ย เชี่ยแม่งมาอีกแล้ว คุณผู้ชม <laughs> คุณผู้ชมครับคุณผู้ชม สัมผัสพลังงาน บางอย่าง ได้หรือเปล่าครับคุณผู้ชมครับ ว่าแต่ถ้ามันมาตอนนี้นี่เราคงจะอยู่ไม่ได้กันเลยทีเดียวนะครับ ฉะนั้นเราต้องรีบกลับไปหาหมูเลยครับตอนนี้ครับ ว่าถ้าอยู่ไปนี่ มีสิทธิ์เป็นไปได้ที่โดน <laughs> ไอหมาหรือหมูป่าเนี่ยครับลุมถึงก็เป็นได้ครับแต่ก่อนอื่นขอจับผีเสื้อก่อนขอจับผีเสื้อก่อน <laughs> แม่งเล่นไปแม่งก็ได้ลุ้นไปเนี่ยยิ่งแพทนี้แม่งยิ่งมีแบบ บอสใหม่อยู่เป็นบอสตัวกงตัวกวางไงผมไปดูมากูไปดูมา ว่าแต่ อาจจะ ผีเสื้ออดจับอดใจไม่ไหวจริงๆเลยนะ เสียงก็ยอมครับเสียงก็ยอม ว่าแต่เฉพาะจับผีเสื้อป่าวะถ้า ไม่ได้วะอ๋อถ้าเปลี่ยนของนี่คือหายไปเลยครับ โอเคครับเรารู้บั๊กของมันแล้วครับว่าถ้าไอ้ตรงนี้มัน มาแล้วมันมาแล้ว โอ้โหพ่อมันดิ ไอ้กูพี่ไอ้มันกัดไปกัดพึ่งซะงั้น เกะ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 อย่า no เฮาเฮาเฮา ไปไล่โอ้ยเฮียแม่งมาเยอะกูเก่งไม่กูไม่กูกลัวมาเยอะเนี่ยแหละ จะ กัดว่าว กูอัพเด็กเยอะ ไปเห่าผีเสื้อไปนั่นแหละ แฉบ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  ไอ้เชี่ยหมาไล่ผีเสื้อ เชี่ยแม่งจี้ว่ะเอา สดมึงจะซนเกิน ไปกัดหลังพึ่ง มึงโดนแล้วแหละ ว่าแต่ไอ้ฮาวทูธอะไรนี่มันหายากขึ้นไปทุกวันเนี่ยผมล่าไปแล้วไอ้วันที่6ครับมันก็ยังไม่ได้กลับคือ นี่มึงยังไม่เลิกเหรอโหเหล็กในพึ่ง เอ้ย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 กูขอโทษกูไม่เกี่ยวอ้าวงับ งับโอ้โห งับ <laughs> อ่ะ งับ นั่นแหละ ทิมแม่ง นอนดิ้นเฮ้ยกูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยว เคียนี่แม่งพวกผึ้งนี่แม่งเป็นพวกสัตว์ที่มันพานพอสมควรเลย คนไม่ได้ไปทำร้ายอะไรอย่างงี้มันก็ มาเกี่ยวเลยกู เนี่ย ก็ใช้ได้อยู่น่ะ นะครับ เฮ้ยแม่ง เดินตั้งนานเงี้ยโอ้โหกว่าจะมาถึงตรงนี้แม่งข้ามวันกันเลยทีเดียว ทีเดียวเชียว <laughs> ทีเดียวเจียว ทีเดียวเจียวถูกแล้ว ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยกูยังต้องอ้าวผิด มาวางดอกไม้แถวนี้เสียของหมดเบย ช่างหัวมันครับนะตรงนี้เราก็มี แต่ ต้นไม้ตรงนี้นี่ผมอยากจะทำลายมันทิ้งไม่เกินเนี่ยเพราะว่ามันรู้สึกมันเกะกะลูกตาไงไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวนะเราต้องตัดไฟในต้นลม คือต้อง เดี๋ยวค่อยสาธยายตอนนี้ สร้างภพเพลิงมาก่อน เอ๊ะ คือผมได้ยินอะไรเลยครับคุณผู้ชมได้ยินได้ไอ้เหี้ยแม่งพูดไม่ทันขาดคำไอ้สัตว์กูจุดไฟได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยจุดไฟก็ได้มึงจะ เดี๋ยวลนกูลนกูขอโทษไอ้สัตว์กูไม่สู้มึงมานี่มึงมานี่อ่ะมึงมานี่อ่ะ เอ๊ว่าแต่มันไปไหนแล้ววะ อยู่ ว่าแต่เดี๋ยวนะครับ โอ้ยเฮียแม่งตัวใหญ่ล้มอุ้ยกูโอ้โหกูมองไม่เห็นกูขอโทษกูมองไม่เห็นจริงๆ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย อ่ะอยู่ไหนแล้ววะ อุ้ยอุ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้กูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้ว นี่กูเผาแม่งลามลาม จุลาลาม <laughs> ตามคุณเอกไอสัตว์ไฟไหม้ไปดิ ไม่น่า ไม่น่า ไม่น่าอู้ผลผลิตงอกงาม เอาไอ้เหี้ยไฟดับไฟดับ no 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 เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน ตอนนี้ทำอะไรไม่ถูกเลยครับตอนนี้ ว่าแต่มันเดินช้าเราก็ชิวๆถูกต้องไหมครับผมเป็นคนอะไรที่มันชิวๆกับอะไรพวกนี้อยู่เลยครับ นะครับ <laughs> ยังจะมีหน้ามาชิวอีกเดี๋ยวทำความดี ทำความดีทำความดีอ้าวกำ <laughs> ไอ้เหี้ยชิบหายกูขอโทษ กูทำความดีกันนี่กูเจอแล้วกูเจอของทำความดีแล้ว กูปลูกต้นไม้มึงพอใจยัง กูตัดต้นไม้มึงด้วยอ่ะ โอ้ตัวมัน ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆแล้ว กูขอโทษกูทำความดีอยู่ขอโทษ ตัด เหี้ยแม่งจี้ กูทำความดีกูทำความดีไอ้หมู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 มานี่มาหมูหมูหมูนั่นแหละไอ้ตีไปตีมัน เลื่อยเลื่อย หมู อู้ โยกหมูหน้าสั่น โอ้โหหมูตายเลยครับ นิ่ง ไอ้เหี้ยแม่งไปแล้วยูฮู ว่าแต่ มันจะไปไหนครับ นี่คือมึงเฝ้าถิ่นเลยใช่ไหม โอเคครับ ถือว่าละ เราก็ปลอดภัยมาแล้วในส่วนหนึ่งครับในระดับหนึ่งเลยครับ ก็ใช้ได้อยู่ ว่าแต่ดรอปเหล็กในพึ่งไว้ตรงนี้แล้วกัน แล้วเราก็ไปเก็บขี้หมูเก็บขี้หมูเก็บขี้หมู ใช่ ชิบหายแล้ว เฮียยังไม่ได้ก่อไฟทำกับข้าวเลยเนี่ย ก่อไฟไปแล้วเสร็จกูละมึงเอาโยนทิ้งเอาไป ตอนนี้หล่นมากเบย3 4 5 6 7 8กิน ว่าแต่ ยังเหลือแครอทอีกตั้งโอ้เอาแครอทมาฝากนี่ กูคุกแม่งกูคุก คุกไปคุก <laughs> วันนอนคุก กลับไปดูไอ้เหี้ยนั่นกัน <laughs> มึงยังอยู่อีกเหรอ โอเคครับเราจะมาลองใช้สเต็ป ใช้จังหวะ หัวใจใช้จังหวะหัวใจนี้จังหวะหัวใจในการต่อสู้ มึงไม่รู้จักแล้ว วินสัตว์ยอดหนักสู้ตีกูนี่โง่โง่หนึ่งสอง ได้สามทีป่ะหนึ่งสองสามยูฮู โง่โง่หนึ่งสองสาม เกือบเต็มหน้าขอที่หนึ่งทีพอ ก็ใช้ได้อยู่ กูไม่สู้คนตัวใหญ่อุ้ยเฉียวหัวฉีเฉียวฉีเฉียงเฉียงปั๊บ ตอนแรกกูว่าจะไปหลับแล้วกูเจตัวตีกูไม่หลับแล้วกูยืนขึ้นเบย นอนลงบ้างก็ได้เชื่อว่าเราจะตายวะเป็นแค่ต้นไม้มันเป็นการเดียน อุ้ยหน้าสั่น ขออีกทีนึงในเมื่อต้องโดนแล้ว <laughs> โดนแล้วต้องซ่าหน่อย มาเอาไอ้เหี้ยแม่งเดินไว ขนาดกูเจอมาหลาย part แล้วนะเนี่ย <laughs> อุ้ย fail ไม่ได้แดกหรอก เมื่อไหร่มันจะตายวันนี้ ไฟเผาแม่งต้องเอาขวานไปเฉาะมันวะ นี่มันเปลี่ยนใหม่วะ กูสู้กับมึงข้ามวันเลยเนี่ยโอ้ไอ้นี่ก็ลดลงเรื่อยๆ ลดลงจะลดลง อุ้ยหนังหน้าแหก กำ <laughs> ไอ้เหี้ยกูไม่น่าบูแม่งเลยเซ็ง กำเบย